เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 4 พฤศจิกายน 2567 มีความคืบหน้ามาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรกันนะคะ ล่าสุดพาณิชย์ติดตามสถานการณ์ข้าวหอมมะลิฤดูการผลิตใหม่ของเกษตรกรพร้อมเสนอมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในนบข. 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดทุ่งกุลาร้องไห้ติดตามการซื้อขายข้าวเปลือกหอมมะลิ ฤดูกาลใหม่ที่เริ่มทยอยออกสู่ตลาดนะคะและพบปะกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ต่อเนื่องจากที่คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ได้มาหารือประเด็นสินค้าข้าวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา รวมทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมในการเสนอมาตรการต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ พบว่าสถานการณ์ราคาซื้อขายยังอยู่ในเกณฑ์ดี นายวิทยากรมณีเนตรผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์และโฆษกกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยว่านายพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่กำลังทยอยออกสู่ตลาดในขณะนี้นะคะให้ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อขายจึงลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิในเขตทุ่งกุลาร้องไห้เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดณสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดนะคะพบว่าเกษตรกรเริ่มทยอยเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกหอมมะลิกข.15 มาจำหน่ายโดยเป็นข้าวเกี่ยวสดความชื้นประมาณ 25% ซึ่งในวันที่ 31 ตุลาคมนะคะสหกรณ์รับซื้ออยู่ที่ 12,500 บาทต่อตันคิดเป็นข้าวแห้งประมาณ 14,700 บาทต่อตันซึ่งถือว่าราคายังอยู่ในเกณฑ์ดีเกษตรกรมีความพอใจและจากการหารือร่วมกับสหกรณ์พบว่าเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่สามารถรวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกได้ปีละประมาณ 100,000 ตันและร่วมโครงการชะลอการขายและสินเชื่อรวบรวมข้าวเปลือกทำให้สมาชิกได้ประโยชน์จากราคาที่ดีขึ้นซึ่งในปีนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกส.ได้เตรียมเสนอมาตรการในการชะลอผลผลิตที่จะออกมากระจุกตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 67 พร้อมเสนอในการประชุมนบข.ที่จะมีการประชุมในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะเชื่อว่าจะทำให้ราคาในปีนี้มีเสถียรภาพเป็นที่พอใจของเกษตรกรในราคาจำหน่ายเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา โดยเกษตรกรพึงพอใจกับแนวทางมาตรการที่นำเสนอในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ โดยนายวิทยากรได้พูดได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนั้นเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าและรักษาคุณภาพข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นข้าวที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ได้พบปะกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวหอมมะลิสงเปลือย และกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวเมืองบัว เพื่อส่งเสริมและต่อยอดกิจกรรมการประกวดข้าวหอมมะลิ และเชื่อมโยงตลาดให้กับเกษตรกร เป็นการเสริมศักยภาพให้กลุ่มคนตัวเล็กอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการซื้อขายข้าวเปลือกที่ออกมาในช่วงนี้ กรมการค้าภายในได้ติดตามกำกับดูแลการซื้อขายข้าวเปลือกอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมในการชั่งน้ำหนักและวัดความชื้น หากพบเห็นผู้ซื้อมีพฤติกรรมที่เป็นการเอาเปรียบเกษตรกรชาวนา สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในนะคะ 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ทั้งนี้นะคะในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ก็จะมีความคืบหน้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทด้วยนะคะ พาณิชย์ติดตามสถานการณ์ข้าวหอมมะลิฤดูกาลใหม่ของเกษตรกรนะคะ พร้อมเสนอมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการประชุมนบข.ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นี้ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ